สุดท้าย ขออำนาจคุณ
โดยเคร่งครัด นางราช ขอปฏิญาณ
ภาวนา ว่องอมรนิธิ
โดยเคร่งครัด ปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์
ขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า ความรักในราชการ
ขอแสดงความยินดีกับ
สัตย์สุจริต เที่ยงธรรม และ
ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งต่อจะต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับการปฏิบัติหน้าที่ แต่ได้เปล่งเสียงปฏิญาณตนเสร็จสิ้น ท่านจึงต้องปฏิบัติ หน้าที่ให้ไว้ในวันนี้อย่างเคร่งครัด และนำความรู้ความสามารถ
ประชาเป็นสุขสมใน